สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยก็คือสุพรรณบุรีนะคะ มีการเผาไร่อ้อยกว่า หนึ่งพัน ไร่นะคะ ท้าทายมาตรการห้ามเผาของทางภาครัฐค่ะ ซึ่งสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอำเภอด่านช้างนั่นเองเกิดไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงตีสามนะคะ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยหลังได้รับแจ้งเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบต.หนองมะค่านะคะ มะค่าโมงและเทศบาลตำบลหนองกระทุ่มนะคะ มีการระดมฉีดน้ำสกัดไฟในพื้นที่นะคะ เนื่องจากจุดนี้มีไร่อ้อยปลูกติดกันมากกว่า หนึ่งร้อย ไร่นั่นเองค่ะ ซึ่งการดับเพลิงเป็นไป ได้อย่างยากลำบากนะคะ ซึ่งก็ต้องใช้เวลา หก ชั่วโมงนะคะ จนช่วงสายๆจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ในวงจำกัดได้ค่ะ แต่ไฟก็ยังปะทุขึ้นมาอีกนะคะในช่วงบ่าย ซึ่งก็เกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายธงนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลหนองกระทุ่มค่ะ จึงมีการนำรถน้ำดับเพลิงนะคะ รถน้ำอบต.หลายๆแห่งนะคะที่อยู่ในพื้นที่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มาช่วยดับไฟใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ สอบถามเจ้าของไร่ที่ถูกไฟไหม้ก็เปิดเผยว่าตนทำไร่อ้อยส่งโรงงานน้ำตาลทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่าไร่นะคะ ช่วงตีสามกว่าได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่ามีไฟไหม้ไร่อ้อยของตนเองจึงรีบมาดูก็พบว่าไฟไหม้อย่างรุนแรงค่ะ และก็ยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นคนเผานะคะ เจ้าของไร่อ้อยรายนี้นะคะ บอกว่าหลังจากที่รัฐบาลและก็ทางจังหวัดประกาศห้ามเผา แต่ก็ยังมีคนลักลอบเผาแบบไม่เกรงกลัว อีกทั้งลักษณะจุดนะคะ ก็เป็นจุดไฟหลายๆที่หลายๆกรองนะคะ เพื่อให้ลามไฟที่จุดนั้นลามเร็วที่สุด แต่มาลามติดไร่ตนเองด้วยนะคะ ถ้านับพื้นที่รวมทั้งหมดนะคะ ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพัน ไร่ค่ะ เพราะว่ามีการปลูกอ้อยติดต่อกันนะคะ สามารถสาเหตุที่เกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่ต้องเผาก็เพราะ พื้นดินนะคะ มีหินปะปนอยู่มากทำให้รถตัดอ้อยลงไม่ได้นะคะ ชาวไร่อ้อยก็ต้องจะ ระบายอ้อยโดยการขาย อ้อยออกให้ไวที่สุดก็คือการเผาอ้อยแล้วก็ค่อยตัดนั่นเองค่ะ